คือนายหมู่จะตรวจเหมือนเด็กน้อยเมื่อกี้ท่านอยู่คนนายหมู่เข้าใจไหมครับ ต่อไปจะอบรมนายหมู่แล้วให้เป็น วิทยากรสอนประจำฐานด้วยท่านซึ่งเราจะอบรม เป็น มาช่วยกันเอาเด็กมานะครับ ประมาณ สามสี่ร้อย ต่อคนสองคืนสามวัน รวมๆจุดหนึ่งได้ประมาณร้อยก็อบรม เฉพาะนายหมู่สามัญกับสามัญลูกใหญ่ น่าจะไม่กินข้าว กองหนึ่งมีแค่นี้สี่หมู่เข้าใจไหมครับ ถึงจะอบรมลูกเสือได้ ท่านมาเปิดทั้งโรงเรียนนะเปิดเล่นครับเปิดพอแต่ให้มันแล้วแล้วไม่ได้อะไร ต่อไปนี้กองใครกองมันดูแลลูกเสือให้ดีก็พอแล้ว เดี๋ยวไปตั้งกลุ่มตั้งกองเสร็จท่านก็จะรู้ว่าท่านอยู่กองไหนก็รับผิดชอบตรงนั้นปีหน้าส่งต่อให้คนอื่น เท่านี้เด็กจะเสียได้อย่างไรเราสอนลูกเสือไม่จริงครับ เรามาความรู้มันมาอยู่ที่ผู้บังคับบัญชามันไม่ได้ลงไปหาลูกศิษย์เพราะเราไม่ทำ ต่อไปนี้ช่วยกัน นะครับจึงเกิดการโครงการสัมมนานี้ขึ้นมา เพื่อเด็กของเขตสองเราทุกคนนะครับ ทุกคนทุ่มเทช่วยกัน ครับผอ.รอท่านอยู่แล้วท่านมาอบรมเมื่อวาน ท่านหนีการอบรมน้อยกว่าพวกเราวันนี้นะ เอาไม่มีใครหนีเท่ากัน ผู้กำกับกับลูกศิษย์เขาจะอยู่กันแค่นี้ไม่ใกล้ไม่ไกลกัน หาเครื่องขยายเสียงมากวน จบครับ เด็กจะชักธงชาติเป็น เด็กจะยืนเท้าชิดเขาจะมาเองปึ๊บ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  พอเด็กไปผู้กำกับก็เข้าไปยืนประจำที่ เพื่อที่จะ ถอดหมวก คนผู้กำกับเนี่ยไปยืนไปเดินพ่อทวดลูกเสือแล้ว ตามน้องไปทุกที่ สงบนิ่ง สงบนิ่งคุยกับเขาแรกๆบอกว่า ให้เรานึกว่าต่อไปนี้จะตั้งใจเรียน ต่อไปนี้จะตั้งสติแล้วนะ ที่ผ่านมาให้มันผ่านไป ประมาณนี้ครับ สิทธินั้นเราเราเราจะรำลึกตอนอบรม นะครับ ให้รำลึกถึงตัวเขาให้เกิดคุณธรรม พอในหมู่ตรวจรองในหมู่จะวิ่งมาเป็นในหมู่แทน ท่านใช้วิธีนี้เลยท่านจะไปรอผู้กำกับโรงเรียนท่านครูไม่เยอะหรอกครับมันไม่มีพอที่จะให้ ให้ท่านทั้งหลายเอานายหมู่เป็นรองผู้กำกับ แทนตรวจแบบนี้มันมีระเบียบการแบบนี้เลย เห็นไหมครับท่าน ท่านอยู่กับโอ้ยเนาะไม่นี่ เอ๊ะ กวาดถิ่มไว้ในหน้าขอยานไปเสียคาไม่ เออ ท่านอยู่กับลูกเสือท่านกองเดียวก็อยู่ได้ไม่ต้องมีรองผู้กำกับ อยู่ได้ไหมครับ เขาทำแทนรองผู้กำกับในทุกเรื่องทุกอย่าง เราอยู่ด้วยกันแค่นี้เวลาเราจะสอนคุณธรรมบอกลูกเอ้ย เราก็มีกันแค่นี้ ลูกเสือเราก็เรียนด้วยกันนี่เรียนด้วยกันหนูอย่าดื้อนะลูกช่วยกันนะลูก มันได้ นะครับ เห็นไหมครับเขาได้ตรวจเขาได้หมู่ผมเรียบร้อยครับวันใดที่หมู่ผมไม่เรียบร้อยครับ นายหมู่ก็จะถูกเชิญเอ้ยทำไมไม่เรียบร้อยดูอีกหน่อยนะ เดี๋ยวคะแนนหมู่เราตกเดี๋ยวการประเมินครูอยากให้เป็นคนดีเพิ่มเพิ่มไม่อยากให้มีรถอะไรเนี่ยนะครับคุยได้ทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นลูกเสือท่านมีลูกศิษย์อยู่ในกำมือ พร้อมที่จะโคลนนิ่งจากท่านทุกทุกอย่าง ที่ท่านอยากจะทำ แต่ไหมครับ ขอเงินผอ.ซื้อเสาธงซื้อไม่ได้ท่านประชดเลยครับ อะไรที่มีอยู่ในโรงเรียนที่มันตรงๆหน่อยลื้อมาเลยครับ เสาหนึ่งมาแบ่งกันน่าจะอยู่ ประมาณสี่ครับมา หาไว้ของตัวเอง อย่าไปอาศัยใครก่อนเวลาให้เด็กได้วันไหนอยากร่มเขาก็ตั้งร่มนะครับ ห้ามกางร่มสอนนักเรียนไม่ได้คุณธรรม นักเรียนร้อนครูไม่ร้อน มันเทียบกันมันไม่เอาละอะไรวะ กางร่ม ไม่นะครับกลับใส่เสื้อคลุม เวลาสอนไม่ให้ใส่เสื้อคลุมท่านจะใส่ตอนหนาวแต่เวลาเข้าพิธีการทางลูกเสือไม่ใส่เสื้อคลุม กลุ่มนี้เขาจะเสร็จแล้วนะครับ ครับแยกไปแล้ว ตอนนี้ ขาดไปขั้นตอนหนึ่งผู้กำกับที่จริงจะต้องมีเวลาสอนสักหนึ่งนาทีว่าต่อไปนี้เราจะเรียนนะ อะไรเนี่ยนะครับแยกออกไปปุ๊บผู้กำกับบอกเรียนเรื่องอะไร เอ๊ะเราจะเรียนเรื่องเรื่องนี้มันหนักหน่อยพาเล่น ห้านาทีให้เสร็จเกมอย่ายืดเยอะ อ้าวพวกเรามาเหมือนที่อบรม เอ ที ซี กว่าท่านจะรวมกันได้แต่ถ้าเขาเป็นเราเล่นเกมลูกเกมนี้เข้าแถวตอนเขาจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็เล่นเลย อ่าไม่เกมหรอกครับเล่นเพลงผู้กำกับพยายามเขียนใส่กระดาษพรูฟไม่ต้องหาว่าจะสอนเพลงได้ไงไม่มีโปรเจคเตอร์ไม่ต้องครับ ลูกเสือท่านมีแค่นี้เขียนใส่เขียนใส่กระดาษพรูฟเอ้าเราจะร้อง ท่านมองเห็นผู้กำกับไหมครับ หน้าตาดีมากแต่เสียดายว่าดูยากมาก ถ้าลูกเสือเนี้ยไม่ต้องขนาดนี้หรอกครับหลักการก็คือสอนเขาทีละกองคุยกับเขาทีละอันพัฒนาเห็นว่าวิวัฒนาการเท่านั้นเอง ไม้งามสูงเท่ากับไหล่นักเรียน ไม่ใช่ไปซื้อตลาดนะครับ เขาบอกว่าสูงเท่ากับบ่าเพราะนั้นของใครของมันคนเตี้ยจะยืมคนสูงไม่ได้ ให้เป็นสมบัติเขาสอนเอาอย่าไปเอาไม้มากมารวมกันเหมือนเราอันนั้นไม่พัสดุหรอกครับ ถ้าเป็นสมบัติของเขาเขาจะรักษาตลอดเนี่ยลูกเสือเปลี่ยนท่านรู้แล้วนะวันนี้มาก รู้มากเลยนี่ ที่จริงท่านควรจะลงทะเบียนด้วยทรัพย์ เพราะว่า ให้ความรู้มากไปเกินที่ท่านฟรี กินข้าวเสร็จท่านบ่นให้พวกเราอีกเอาความรู้เราไปงวด ท่าน <laughs> ก็เอาเขียนว่าน่าเก็บเงินครับ ดูดีมากไหมครับ อย่างเนี้ยพุ่มกับอยู่กับลูกเสือหนึ่งกองพัฒนาเขาไม่ได้ไม่ใช่ ที่เราทำไม่ได้เพราะเราไปเปิดทั้ง เปิดทั้งระดับ เป็นแค่ทำให้เสร็จไม่ได้พัฒนา ครับเห็นไหมเออเสียงดีกว่าเก่า นี่ในหมู่ครับเขาตรวจเสร็จก็จะมารายงานแทนรองผู้กำกับปกติผู้รองผู้กำกับจะมายืนแถวนี้ ตอนนี้ไม่ครับ ใช้ในหมู่เพราะท่านไม่มีครูพอหรอกอย่าไปคิดถึงว่าจะมีรองผู้กำกับมาตรวจ ใช้ครูโรงเรียนเรา ใช้ใช้ใช้ลูกเสือเรา สำรองก็ตรวจได้ท่านก็เห็นแล้ว อย่าไปคิดว่าไม่มีเด็กใหญ่ทำไม่ได้เรายังไม่ลอง นะครับยังไม่ลอง เชิญผมก็ได้นะครับกินข้าวเที่ยง มีสมาชิกแปดคนครับตอนนี้ร่างเอ่อที่จะเดินผ่านวอกเกิลหายหนึ่งคนครับเออไปแก้นะลูกรัดไว้อายเขา ตรวจก่อนกลับบ้านครับเพื่อรักษาภาพพจน์ของลูกเสือ มันสุดจะดีแล้วนะครับกระบวนการของมันอ่ะ กระบวนการของลูกเสือมันสุดจะยอดแล้ว เรา ทำไม่ได้เพราะเราหนึ่งยังไม่ทำ สองผอ.ยังไม่เห็นด้วยผอ.ชั่วโมงลูกเสือไปติวทำนองนี้นะครับ แต่ผอ.ท่านเมื่อวานท่านเข้าใจแล้วด้วยกันแล้วตอนนี้มีท่านกับผอ.สองคนที่จะไปปั้นลูกเสือให้เกิดขึ้นได้ ในโรงเรียนของท่าน ไปเล่าให้ท่านฟังว่ามันดีอย่างเงี้ยให้ผอ.สุวรรณอธิบายก็อธิบายไม่ถูก ท่านเห็นแล้วว่ามันพัฒนาได้จริงในกองหนึ่ง กองหนึ่งหนึ่งนะครับ ผมถึงว่าทำกองให้ดีเอาไว้ติดตัวเท่ากับทหาร นะครับ ลูกศิษย์เขาก็จะรักคุณครูอย่างน้อยเขามีที่พึ่งผู้กำกับเราคือที่พึ่ง อยู่ทุกข์อยู่สุขกับเรามาตลอด นะครับมีงานชุมนุมพาลูกศิษย์ไป ชุมนุมแห่งชาติชุมนุมเอเชียแปซิฟิกฟังข่าวครับเขตเราจะให้โควต้าไม่เยอะแต่ถ้าเราอยากไปไปเลยไปตั้งเต็นท์ไปอยู่กินเอง ชุมนุมครั้งหนึ่งเท่ากับเรียนลูกเสือมาหกปีครับ นะครับความพร้อมเพรียงความเป็นระเบียบเกิดขึ้นเสร็จแล้วนะเอกขอบคุณมากครับ เนี่ยครับคนไปเดินที่สนามศุภมาแล้วนะครับ แอบยิ้มขึ้นพระพลาแต่ท่านคงไม่สนใจนะ นะมองท่านเป็นความ